ผมอยากจะแชร์ตัวเลขอันหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือในประเทศไทยตอนนี้นะครับ
โอเค
ธุรกิจบ้านเราจ่ายเงินค่าการตลาดออนไลน์เนี่ยตอนนี้ประมาณ 20% ของค่าการตลาดทั้งหมด ซึ่งมีมูลค่าประมาณเกือบ 20,000 ล้าน คือเงิน 20,000 ล้านทุกปีทุกปีไหลออกต่างชาติ ซึ่งตรงนี้ผมก็มองว่าปีปีหนึ่งเงินตรงนี้ถ้าเกิดเราให้ผู้บริโภคที่เข้ามาซื้อสินค้ากับเราใช่ไหมเป็นคนแชร์เองเพราะทุกคนก็มีเครื่องมือเหมือนกันหมดนี่เครื่องมือโซเชียลมีเดียใช่ไหม
อ่า
คุณแชร์ไปก็มีคนเห็น
อ่า
นะคุณยิง ad มันก็ค่าเท่ากันน่ะใช่ไหมเราเอาไปให้คนที่เป็นผู้บริโภคที่ซื้อของกับเราดีกว่า
อ่า คือแทนที่จะให้เจ้าของไป จ่ายไปให้ลูกขายในสมาชิกของเราดีกว่า
ใช่ใช่ก็คือคนที่เข้ามาซื้อสินค้ากับเรา
อืม
นะครับซึ่งสินค้าของเราต้องบอกก่อนว่าแพลตฟอร์มที่เราทำตรงนี้ใช่ไหมฮะชื่อว่า moomall นะครับซึ่ง
รูปแบบนี้ยังไม่มีเหรอในไทย
รูปแบบนี้ยังไม่มีครับในประเทศไทย
เดี๋ยวนะลองอธิบายความเป็นตัวตนของมันว่าผมในฐานะสมมุติเป็นผู้ซื้อแล้วจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันยังไง
ครับก็
หรือผมจะเป็นคนอยากเอาของไปขายในนั้นผมจะเป็นส่วนหนึ่งของมันยังไง
โอเคได้ครับก็ถ้าเกิดในมุมผู้ซื้อก่อนนะครับจริงๆก็เหมือนแอป
โอเค มันคือแอปหนึ่งชื่อ
e-commerce
moomall ซึ่งเราต้องโหลด
ใช่ โหลดใช่ครับ
โหลด moomall ปั๊บแล้วไงต่อ
ใช่ แล้วก็พี่ก็แค่เข้ามาแล้วก็เลือกซื้อสินค้าที่จะได้ นะครับ
ซึ่งตอนนี้เรามีแล้ว
มีแล้ว
เดี๋ยวนี้อันนี้เริ่มมานานยังครับมู
เริ่มมาประมาณเกือบปีแล้วครับ
โอเค
ครับผม
แปลว่าหลายคนอาจจะรู้จักแล้วคุณมีสินค้าแล้วมีพันธมิตรที่อยู่ในนี้แล้ว
ใช่ครับเยอะแยะเลยนะครับ
เยอะแยะเลย
คือสินค้าที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนี่แหละแล้วก็ไม่ใช่สินค้าอย่างเดียวมีกลุ่มพวกบริการด้วยก็คือพวก voucher ร้านอาหารแล้วเดี๋ยวก็จะมี Delivery เข้ามาร่วมเป็น partner เราด้วย
อืมอืม
นะครับก็คือเราก็ใช้ชีวิตประจำวันนะครับซื้อของปกติ
อืม อืม
เพียงแต่ว่าเหมือนเราก็มีกติกาเหมือนเล่นเกมอ่ะใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดพี่อยากจะเข้ามาเพื่อที่จะมีรายได้นะมาสร้างรายได้ด้วยการไปบอกต่ออย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องบอกว่างั้นก็ต้องซื้อแล้วก็เก็บคะแนนให้ได้ครบเท่าไหร่
ว่า ครับ
อย่างตอนนี้ของเราก็คือเก็บให้ได้ครบ250คะแนนใช่ไหม
อืม
ทุกสินค้ามันก็จะมีคะแนนของมันจากไหน
ซื้ออันนี้ได้10แต้มซื้ออันนี้ได้100แต้มว่ากันไป
ใช่
รวมให้ได้250
ใช่
แล้วเกิดอะไรขึ้น
พี่ก็จะได้เป็นสมาชิกที่เราเรียกชื่อว่า Pacer Pacer คือจริงๆวิ่งมาราธอน
อ๋อวิ่ง อ๋อการวิ่งอ๋อโอเค PAC
ใช่ใช่ใช่ PACER
Pacer
Pacer นะครับ
อ่า
ซึ่งคนที่เป็น Pacer แล้วเนี่ยก็สามารถ ชวนคนได้แล้ว ก็คือชวนเพื่อนฝูงมาซื้อของกันในนี้มากินใช้กันในนี้ชวนผ่านแอปได้เลยครับเพราะมันก็แค่ส่งลิงก์ไปหรือว่าส่งลิงก์สินค้าไปก็ได้เฮ้ยเนี่ยแชมพูอันนี้น่าใช้ก็ส่งลิงก์สินค้าไป
อ่า อ่า
ถ้าเขาสนใจเขาก็กดซื้อเขาก็เป็นสมาชิกของเรา
อ่า
แล้วก็เขาก็เป็นสมาชิกถือว่าอยู่ในทีมเราถ้าเกิดเขามีการซื้อต่อเนื่องเราก็ได้ค่าการตลาดกลับมาด้วยผมชอบมากนะครับกลไกนี้เพราะว่ามันเป็นการเอา กำไรเนี่ยไปคืนให้กับผู้บริโภคใช่ไหมครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสินค้าเฉพาะใช่ไหมมาคุยมาแบบชวนเราแล้วก็ให้เราซื้อสินค้าที่เราอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้
แต่เวลาเราซื้อของในออนไลน์เราต้องการวันดีคืนดีอยากได้อะไรก็ไม่รู้ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ
เออใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันควรจะเป็นอย่างนั้นมันถึงจะตอบโจทย์
ใช่ครับ ก็ฉันใช้แชมพูยี่ห้อนี้อยู่ฉันก็อยากได้แชมพูยี่ห้อเดิมอ่ะ
เธอจะมาบังคับให้ฉันเปลี่ยนยี่ห้อเพื่อไปเป็นลูกค้าเธอได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมต้อง ใช่ใช่ครับ
ก็แปลว่าคุณต้องคลุมให้หมด
ใช่ครับ
อ่า
อ่า ก็เลย
ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากแบรนด์ต่างๆอ่า
ก็มีเยอะแยะเลยครับ เออครับก็แบรนด์ที่ทุกคนใช้กันในชีวิตประจำวันเลยมีทั้งอาหารสัตว์ก็มีนะครับแบบสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยมีพวกร้านอาหารแบรนด์ดังต่างๆบาร์บีคิวพลาซ่าหรือว่าพิซซ่าฮัทอะไรพวกเนี้ย
อ่า อ่า ที่มีชื่อเสียง
ใช่ใช่
สิ่งที่จะเกิดประโยชน์ก็คือนอกจากคุณได้ซื้อแล้วคุณก็อาจจะสร้างรายได้ให้ตัวคุณเองได้
ใช่ครับจริงๆช่วงเนี้ยโควิดด้วยใช่ไหมฮะซึ่งผมมองว่าหลายๆคนก็อาจจะคิดถึงเรื่องการต้องมีรายได้เสริมละต้องมีหาช่องทางอื่นบ้างละนะครับ
อือฮึ อ่าฮะ
อืม
มันอาจจะเป็นอาชีพหนึ่งที่นั่งทำอยู่ที่บ้านได้
ใช่ครับ